วันนี้จะพาทุกคนไปออกทริปกับพวกเราค่ะ 3 คนพ่อแม่ลูก มีแมวเหมียวไปด้วยนะคะ ทริปนี้จะเป็นทริปแรกของนางในประเทศญี่ปุ่นที่เราจะได้นั่งรถออกไปด้วยกันค่ะ ในระหว่างทางเนี่ยนางก็ดูแบบ enjoy สุดๆเลยนะคะ มองนู่นมองนี่ตลอดทางเลย แต่ก็มีกังวลอยู่บ้างนะคะ กลัวๆอยู่บ้าง เพราะปกติไม่เคยออกไปไหนไกลๆเลยค่ะ พอหลุดจากอุโมงค์นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานที่ยาวที่สุดในประเทศญี่ปุ่นค่ะ ของจริงเนี่ยใหญ่และสวยงามอลังการมากๆเลยค่ะ แต่ว่ากล้องโทรศัพท์เนี่ยมันถ่ายเก็บภาพไม่หมดค่ะ
これ前のが島だ。淡路島だ。
淡路島。
ドッグランか。
マジขึ้นชิงช้าสวรรค์เลยลูก
ドッグランか。
ในที่สุดก็ถึง Takamatsu แล้วนะคะ เจ้าเหมียวก็ยัง enjoy อยู่ค่ะ ก็ผิดคาดกว่าที่คิดไว้นิดหน่อย จริงๆแล้วกลัวนางจะแบบมาไม่ได้นั่งไม่สะดวกนะคะ แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสาธารณะนะคะ บนภูเขาจำชื่อไม่ได้แล้วค่ะ แต่ว่าเป็นสวนที่แบบว่าอยู่ไม่ได้สูงมาก แล้วก็มีดอกไม้เยอะมากๆค่ะ เหมาะสำหรับมาดูดอกไม้สุดๆเลย เห็นไหมคะ อันนี้คือสวยมาก เขาเรียกดอกอะไรนะคะ จำได้ว่าที่ประเทศไทยก็มีนะคะ ดอกแบบนี้ บรรยากาศข้างในนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะร่มรื่นเลยค่ะ ไม่มีแดดไม่มีฝนอากาศกำลังดีนะคะ
อะไร
ว้าว สดชื่นค่ะ
すごいなんか、
来い。それ何やる？
中になんかいるんだよ。虫かなんか見つけたんだよ。
来い、来い見て。来い。そして。โอเค ได้มาเที่ยวนะคะทุกคน เฮ้ย สวยมากเลย สวยมากเลยลูก มาเลย เฮ้ยไป うん。はい。はい、もっともっと。Just do ビデオでもいいよ。
เดินมาสักพักเราก็เริ่มสังเกตอาการนะคะ น้องก็เริ่มเหนื่อยแล้วก็หอบนะคะ เริ่มอ้าปากค้าง เราก็เลยให้น้องพักแล้วก็เอาน้ำลูบหน้านะคะ กลัวน้องจะเป็น heat stroke นะ ตอนนี้ก็กลัวจริงๆนะคะ แต่ก็ทำไงได้นะ ปกติแล้วเราก็ไม่ค่อยได้พาออกมานอกบ้านนะคะ ทริปนี้เป็นทริปที่แบบว่าจำเป็นจะต้องพามาด้วย เพราะไม่มีใครดูแลนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะ หลังจากพักเรียบร้อยแล้วนางก็ enjoy ดีค่ะ เราก็มาเดินเล่นกันต่อนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะกลับห้องพักแล้ว นี่คือห้องพักของเราค่ะ ราคาถูกมาก แถมเป็นห้องพักสำหรับสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะ ที่นี่จะเป็นเหมือนคล้ายๆ hotel ของต่างประเทศ มีแค่2ชั้นนะคะ แล้วก็ไม่มีพนักงานมา service เราต้องดูแลตัวเองหมดเลย แต่ว่าราคาประทับใจมากเลยค่ะ มี2เตียงนะคะ เช้ามาเนี่ยเราก็ออกไปทานอูด้งเจ้าดังของ Takamatsu นะคะ อยู่ใกล้ๆศาลเจ้า จำชื่อไม่ได้อีกแล้วค่ะ <laughs> ต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ถ่ายมาแล้วเมื่อ 3-4 เดือนก่อนนะคะ เพิ่งเอามาพากย์ตามหลัง จะบอกว่าอูด้งร้านนี้เนี่ยขึ้นชื่อมากๆเลย ด้วยความที่ใหญ่ยักษ์อลังการและราคาไม่แพงนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ นี่เลยค่ะ ร้านชิโกกุมุระนะคะ ต้องบอกว่าร้านนี้คือแบบว่าสวยงามอลังการมาก แล้วก็มีความเก่าแก่ มีความแบบว่าเก่าแก่ร่วมกับล้ำสมัย ภายนอกดูมีความล้ำสมัย แต่ภายในมีความเก่าแก่ว่าอย่างนั้นค่ะ และเดี๋ยวทุกคนมาดูอูด้งของเรานะคะ ชามใหญ่ยักษ์อลังการมาก เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับซุปแบบนี้นะคะ แยกมาให้เราต่างหากแบบร้อนๆเลยนะคะ มาดูค่ะ ดูนี่ โอ้โห อลังการไหมคะทุกคน ว่าหน้าพัดใหญ่แล้วนะคะ ภาชนะที่ใส่อูด้งมาใหญ่อลังการกว่าค่ะ เราทานกันแค่3คนนะคะ คิดว่าหมดไหมคะทุกคน อยากจะบอกว่าไม่เหลือค่ะ มาดูกันค่ะ
はい、大丈夫。
大丈夫。そうそう、大丈夫。なんで俺と。うん。
หลังจากทานอูด้งแล้วนะคะ เราก็ขับรถขึ้นไปบนภูเขาค่ะ จุดสูงเลยนะ แต่ไม่ใช่สูงสุดของ Takamatsu นะคะ เรียกได้ว่าเป็นภูเขาที่สูงแล้วกัน พานางออกไปเดินเล่นค่ะ ชมนกชมไม้ชมสวน ตรงนี้นะคะไม่ค่อยมีคนเป็นเหมือนกึ่งแบบว่า feel รีสอร์ทบนภูเขาอะค่ะ นางก็ค่อนข้างที่จะ enjoy เหมือนกัน เพราะว่าค่อนข้างที่จะเงียบสงบแล้วก็มีแต่ป่าอย่างเดียวนะคะ เรามากันประมาณช่วงปลายเดือน3นะคะ อากาศก็ค่อนข้างจะดีแล้ว เป็นไง ปีนต้นไม้กันไปเลยค่ะ อยู่เกียวโตไม่ค่อยได้ปีนนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้พาออกนอกบ้าน ถือว่าใช้ได้ค่ะกับทริปนี้นะคะ
10キロで来て、10キロなわけないやろとか言って、定期的に戻さなあかんって。
まず帰る？
ノラちゃんのこの長毛の猫も時々いてるけど、どうしようかな、ブラッシングせんと。
もう
けえなあ。
たまになんかゴワゴワなってる。なんか海外で保護されてるやん。
うん。
すっごいでかい。
引いて。
したら止めるよ。
こい、こい、引いて。
もうリラックスするか？
ก่อนกลับเกียวโตเราแวะมาหาญาตินะคะ ซึ่งเป็นญาติฝั่งสามีที่บ้านเนี่ยก็เลี้ยงแมวไว้หลายตัวเลยค่ะ แต่ออกมาต้อนรับเราแค่ตัวเดียวเองนะคะ น้องก็จะน่ารักปุกปุยไม่เหมือนแมวของเราเลยนะคะ น่ารักมากเลยดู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  ไม่ดื้อไม่ซนค่ะ ถึงเวลาต้องกลับแล้วก็เช่นเคยค่ะ น้องเหมียวก็อยู่เป็นเพื่อนคุณพ่อนะคะ เกาะบ่าเกาะไหล่ดูซ้ายดูขวาช่วยคุณพ่อมองทางตลอดทางเลยค่ะ ต้องบอกว่าพาน้องแมวออกมาต่างบ้านออกมานอกบ้านนะคะออกมานอกบ้านขึ้นรถแบบนี้บางครั้งแมวเนี่ยเขาไม่ชินกับสถานที่เขาอาจจะตกใจกลัวได้นะคะนี้ทุกคนต้องระวังของพัดเนี่ยพาน้องออกมาบ้างแล้วนะคะ แต่เป็นระยะทางสั้นๆ5โล10โลครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เดินทางไกลค่ะ แต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดี ตอนนี้ถึงบ้านแล้วค่ะ ก็ให้พ่อเกาขนให้เช่นเดิมนะคะ ฟินฟินไปเลยค่ะ